รักมากกว่าเดิมพลอยฉลองวันเกิดให้โต้งทูพีแต่ละช็อตหวานฉ่ำจริงๆพลอยเชอร์มานปล่อยโมเมนต์หวานฉ่ำฉลองวันเกิดให้โต้งทูพีแต่ละช็อตทำใจละลายกันไปเลย กลับมาหวานกันเหมือนเดิมแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวพลอยเชอร์มานกับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหลังก่อนหน้านี้ทางฝ่ายหญิงได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อแบบน้อยใจและคนปนงอนนิดๆด้วยประโยคที่ว่าพลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิดเพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิ์ง่วงทำหลายคนโยงไปถึงความรักว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าต่อมาโต้งทูพีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่างอนกันนิดหน่อยแต่ตอนนี้เข้าใจกันแล้วสาเหตุมาจากตนเองปาร์ตี้นานไปหน่อยเท่านั้นและภาพล่าสุดตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าเหนียวแน่นและหวานเหมือนเดิมเมื่อพลอยได้ลงภาพอวยพรวันเกิดโต้งทูพีพร้อมกับแคปชั่น Happy Birthday นะจ๊ะที่รักพลอยขอให้โต้งมีความสุขและสมหวังทุกสิ่งที่โต้งอยากได้นะจ๊ะพลอยจะอยู่ดูแลโต้งไปตลอดนะพลอยรักโต้งมากๆนะคะที่สุดแล้วตามด้วยช็อตหวานฉ่ำทำเอาคนโสดตาร้อนเผาๆกันไปเลยขอขอบคุณภาพโต้งพลอยภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ